วันนี้อยากสมัครงานจังเลยอะ เป็นร้าน ขายไอติมใช่ไหม งั้นขอสมัครงานหน่อย สมัครงานครับ โอเคจ้ะ รับ ฮะ โอเคก็ได้ รับก็รับ วันนี้ ไม่มีลูกค้าเลยอะ สวัสดีหนูจะเอาอะไรเหรอ ขอไอศครีม รสมะนาวครับ ใจดีดีเอ้ยไม่ใช่ดีวะ ใช่อันนี้ไหม เอ๊ะขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ไม่กว่า โอเค ได้ตังค์มาแล้วเว้ย นาย มีอะไรเหรอ นายมาสมัครงานครั้งแรกแล้วนายเก่งมากเลย ใช่มาสมัครงานครั้งแรกแล้วมันเก่งเหรอ ใช่ไงครับใช่ ตอนนี้กล้วยไอติม มันซื้อกล้วยไอติมตรงไหนนะ เดี๋ยวเขาก็มาส่งนะไม่เป็นห่วงหรอก โอเคงั้นนายไปดู ของหน่อยนะ โอเค ไปก่อน ไหนขอสั่ง no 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 ไหน ไหนดูดิ ว่าของ กล้วยไอติมเรามีไหม อ้าวไม่มีกล้วยไอติมอีกเหรอ เฮ้ยกล้วยไอติมดูหมดแล้วเหรอเนี่ย รู้แล้วว่าจะทำไง โอ้โหไอติมมาแล้วดีว่า ไป ถังขยะมีไหมเนี่ยตรงนี้ อ้าวมันผลิตเองได้ไม่ใช่เหรอวะ แล้วเราจะซื้อมาทำไม งั้นแจกฟรีครับฟูแจกฟรีครับฟูแจกฟรีครับแจกฟรีครับฟู แจกฟรีครับฟู แล้วสูตรช็อกโกแลตเราทำไงเนี่ย โห ไม่อั้นเลยนะเนี่ยมา เรามาแจกฟรีกันดีกว่า แจกมะนาวฟรีฮาฟู โอ้โห แจก ไอติมมะนาวครับผมอันนี้กินเอง เอากินเองครับผม โอ้โห แจกฟรีได้ขนาดนี้เลยเหรอวะเนี่ย โอ้ มาใส่ กินได้หมดเหรอ ไป งั้นเอานี้ไปทิ้งตรงไหนดี ฮะ อืม เราจะทำร้านเขาเละหรือเปล่าวะเนี่ย มาครับใครทำสถิติ ให้ได้ฟรีเลยครับ ใครทำสถิติอะไรคุณจะเอากี่บาทครับผม จะเอา เจ้ากล้วยนี้โอ้ กล้วยนี้ ไม่ธรรมดานะเนี่ย มา จะเอากี่ชิ้นครับผมเอารวมได้ไหม เอ้ยขอ ไอติมกล้วยไอติมฮะไม่ได้ยิน อะไรนะเอากล้วยไอติมไปทำไอติม โอเคนี่ไงกล้วยไอติมรสกล้วย ไอติมรสกล้วยไอติมครับ พูดยากแท้ มันรสชาติไม่มีรสชาตินะครับ มันคือกล้วยไอติม กิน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  วันนี้รสชาติใหม่นะครับ เขาทำงานเก่งจังเลย โอ้ยขอโทษ ขอโทษนะน้ำนั่นนะ ขอโทษนะ ไม่เป็นไรจ้ะ อะไรเนาะเอาสตรอเบอรี่ เอาสตรอเบอรี่ไม่ใช่นี้มันผลไม้รวมไม่ใช่ อะฮะสตรอเบอรี่ รวมกับเกล็ด เนี่ย แล้วก็ปั๊ม ไม่ใช่ ไม่ใช่วะไม่ใช่ไม่ใช่ กินกินกิน ดีเลยครับ สถิติ สถิติ การกินไอติมที่สูงที่สุดก็เป็นของคุณแล้วนะครับ กินดิ น่าเลย กินดิโอ้ กินเต็มปากเต็มคำเลยครับ แบบรสชาติแบบอร่อย โอเคครับคุณผู้หญิงจะเอาอะไรเอานี้เอาดีๆนะครับเอาสตรอเบอรี่ครับผมได้เอาเยอะๆไหม เยอะๆไหม เราขายให้คุณแค่10 บาทนะ เอา โคตรหลายชั้นเลยอะเอาไหม เอาอร่อยมากแน่ๆเลย เอาสตรอเบอรี่เนาะครับได้ค่ะ ไป เอาเยอะแยะเลยนะ เอออันนี้กินไปก่อน กูจะเป็นสถิติของเราให้ได้ สถิติครับ คุณกินได้เลยนะครับ โอ้โห อร่อยเลยไหมครับ คุณลูกค้า น่าโคตรอร่อยแน่เลย นี่คุณลูกค้าครับ กินนี่มา 1 บวก 1ได้ 2 ไปจับปลามาได้ไหม ตอนนี้นะครับเราจะเคย ว้าว โอเคครับ คุณจะกินอะไร อร่อยมากเลย งั้นเอาอีก เอารสมะนาว เอารสมะนาวหนึ่ง ทำไมมันเยอะจังวะเนี่ย ใครก็ได้ ดีวาลีลา งอม เฮ้ย มันเยอะกูดิ เละเกินไปแล้ว ผมขอจบคลิปเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย